แม่ลูกอ่อนคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่มีคำบอกกล่าวหรือว่าคำล่ำลา ตอนแรกเธอยังอยู่ที่งานเลี้ยง เธอยังหัวเราะและมีชีวิตชีวา แต่พอถึงเช้า เธอก็ได้หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหนหรือว่าเพราะอะไร แต่เบาะแสที่ได้มานั้นชวนให้ขนลุก ตั้งแต่ภาพสุดท้ายที่กล้องจับภาพได้ ซึ่งมันน่าสงสัย ไปจนถึงเบาะแสสุดช็อกที่พี่สาวของเธอค้นพบ คดีนี้เต็มไปด้วยเรื่องหักมุม ความลับ และคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ มันเป็นฝีมือของใครกันแน่ หรือมีอะไรที่มืดมิดยิ่งกว่าซ่อนอยู่ ในวิดีโอนี้ เราจะมาไขปริศนาช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่ Sara Ebersole จะหายตัวไป เราจะเปิดเผยเรื่องราวที่ย้อนแย้ง และเปิดเผยหลักฐานใหม่ที่อาจจะช่วยคลี่คลายคดีนี้ได้ และเรามาช่วยไขคดีนี้ไปด้วยกัน เพราะว่าความจริงนั้น มันน่าสะพรึงกลัวกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ซาร่าเกลแวนเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เธอไม่ใช่แค่ชื่อที่พาดหัวข่าว แต่เธอคือแม่ผู้ทุ่มเท น้องสาวที่ทุกคนรัก และเป็นนักสู้คนหนึ่ง แต่ภายใต้จิตใจที่ดูสดใส ซาร่านั้นกลับมีบาดแผลที่มองไม่เห็นมาตั้งแต่ยังเด็ก เธอถูกสะกดรอยตาม ถูกบังคับและถูกควบคุม และสุดท้าย เธอก็ต้องติดกับ ในปี สองพันสิบสี่ ซาร่าในวัยเพียง สิบแปด ปี เธอได้แต่งงานกับโทมัส อัลเลน เอเบอร์ซอล และได้มีชีวิตใหม่ที่ดาเนแลนด์ รัฐฟลอริดา แต่ชีวิตคู่ของเธอนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก พอถึงเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบห้า ทั้งคู่นั้นก็ได้หย่าร้างกัน แม้การแต่งงานจะจบลง แต่ซาร่านั้นก็ไม่เคยเปลี่ยนนามสกุลกลับไปเป็นนามสกุลเดิมของเธอเลย นามสกุลอีเบอร์ซอลยังคงอยู่ เป็นเหมือนกับสิ่งเตือนใจถึงอดีตที่เธอทิ้งเอาไว้ข้างหลัง หลายปีก่อนหน้านั้น ตอนที่ซาร่าอายุได้เพียง สิบหก ปี เธอได้พบกับโจเซฟเมอริลีนเมตัน ตอนแรก เขาดูเหมือนคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัย ดูปกติทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปนั้น เขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเธอ เท่านั้นยังไม่พอ เขายังแสดงพฤติกรรมดังกล่าว แบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นๆและมักจะปรากฏตัวและวนเวียนอยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยมในท้องถิ่น จากตอนแรกที่ปรากฏตัวแบบธรรมดาธรรมดา มันก็ได้กลับกลายเป็นสิ่งที่มืดมนและเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ หลายปีต่อมา หลังจากที่เธอย้ายไปที่เมืองเรดดิก รัฐฟลอริดา ซาร่าพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่โจเซฟนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ผ่านทางโปรแกรม MySpace โดยเขาส่งข้อความที่ดูมีปฏิสัมพันธ์ และดูไม่มีพิษไม่มีภัยมาให้เธอ ซึ่งในไม่ช้า มันก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่ากลัว ภายในช่วงเวลาสามเดือน เขาก็ทำให้ซาร่านั้นปลีกตัวออกจากทุกคนที่เธอรัก และเริ่มควบคุมชีวิตของเธอทั้งหมด อดีตอันรุนแรงของโจเซฟไม่ใช่เรื่องลับอะไร ผู้หญิงหลายคนยื่นขอคำสั่งศาลเพื่อให้เขานั้นห้ามเข้าใกล้พวกเธอ เนื่องจากถูกสะกดรอยตามบ้าง ถูกบังคับ และถึงขนาดที่ถูกทำร้าย แต่ซาร่ากลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปของเขา เมื่อเธอตั้งท้อง ความรุนแรงนั้นก็ยิ่งหนักขึ้น ตอนที่ท้องได้หกเดือน เขาก็เริ่มทะเลาะกับเธอง่ายๆ บางครั้งก็เกิดจากสาเหตุที่ดูปัญญาอ่อน อย่างเช่นการฮัมเพลง มันถึงขั้นที่จบลงด้วยความรุนแรง โจเซฟเหวี่ยงเธอเข้ากับกำแพงอย่างบ้าคลั่ง ทำให้ซาร่านั้นไม่มีทางเลือก นอกจากต้องหาทางปกป้องตัวเองด้วยกฎหมาย แต่แม้จะได้รับคำสั่งศาลว่าห้ามเข้าใกล้ การทรมานของโจเซฟนั้นก็ยังไม่หยุดลง การบังคับขู่เข็นและการทรมานทางจิตใจของโจเซฟ ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาแฮ็กโซเชียลมีเดียของเธอ ติดตามทุกการเคลื่อนไหว และส่งข้อความที่ดูน่าขนลุก ซึ่งบรรยายว่าเขารู้นะว่าเธออยู่ที่ไหน ซาร่าทำงานเป็นนักเต้นเพื่อหาเลี้ยงลูก แต่โจเซฟนั้นก็ยังควบคุมเรื่องการเงินของเธอ ทำให้เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ เขายังบังคับให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนถูกจับเป็นตัวประกันในโรงแรม โดยใช้ลูกสาวของพวกเขาเป็นข้อต่อรอง เพื่อรักษาอำนาจให้เขาอยู่เหนือเธอเอาไว้ ซาร่าได้เคยพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องลูกสาวของเธอแล้ว ตอนแรกเธอปฏิเสธไม่ให้โจเซฟได้มีโอกาสอยู่กับลูกตามลำพัง แต่หลังจากศาลอนุญาตให้เขาเข้าถึงตัวลูกได้ โจเซฟก็ใช้สถานการณ์นั้นเพื่อควบคุมทุกอย่างได้มากขึ้น เขาบังคับให้ซาร่าเซ็นเอกสารการดูแลบุตร และเมื่อเธอปฏิเสธที่จะมีลูกอีกคนให้กับเขา เขาก็ใช้ลูกสาวเป็นเครื่องมือในการบังคับขู่เข็นเธอ ในวันที่เธอหายตัวไป คำพูดสุดท้ายของซาร่าที่คุยกับคนที่เธอรักวันนั้น ชวนให้ขนลุกแปลกๆ เธอได้บอกว่าถ้าเธอยิ่งทำให้โจเซฟมีความสุขมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งรุนแรงกับเธอมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเป็นเครื่องย้ำเตือนที่น่ากลัวถึงการควบคุมชีวิตที่เขาอยู่เหนือชีวิตของเธอ ในวันที่สองมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม มันเริ่มต้นเหมือนกับวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แต่กลับจบลงด้วยปริศนา คืนนั้นดำเนินไปเหมือนคืนปกติทั่วไป แต่พอถึงตอนท้ายซาร่า Ebersole ก็หายตัวไป ทิ้งไว้แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ การพบเห็นซาร่าครั้งสุดท้าย มันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเซอร์เคิลเคในเขตมาเรียนเคาน์ตี้ ภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นซาร่าอยู่ภายในร้านตอนสี่ทุ่ม ใบหน้าเธอยังดูยิ้มและดูอารมณ์ดีมากๆ ในเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีซาร่าส่งข้อความสุดท้ายถึงพี่สาวของเธอว่า ฉันกำลังจะขึ้นรถกระบะ ไปกับพวกหนุ่มๆคาวบอยที่ฉันไม่รู้จักมัน หวังว่าพวกมันจะพาฉันไปเที่ยวเล่นนะ ซาร่าขึ้นรถกระบะเชฟวี่สีดำ ซึ่งขับโดยลีโอนาร์ดแอนเดอร์สัน และเพื่อนของเขาเจมส์ไมเคิลโรบินสัน หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าบับบา พวกเขาพาเธอไปที่บ้านแฝดที่ตั้งอยู่บนถนนนอร์ทไฮเวย์หมายเลข สี่สี่หนึ่ง ในเรดดิก รัฐฟลอริดาเวลาประมาณห้าทุ่มแปดนาที มีรูปภาพจากคืนนั้นที่แสดงให้เห็นซาร่ายิ้มและเล่นอยู่ใกล้กับต้นไม้ มันดูไม่มีอะไรผิดปกติในตอนนั้นนะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา รูปภาพอื่นๆที่แชร์ออกมานั้น แสดงให้เห็นว่าซาร่าอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่ง และลักษณะของเธอนั้นดูผ่อนคลาย แต่แล้วบางอย่างก็เปลี่ยนไป หลังจากเที่ยงคืน โรบินสันส่งข้อความไปหาไทโรนมอร์แมนซึ่งเป็นผู้ชายที่เคยเล็งและสนใจในตัวซาร่ามาก่อน ประมาณตีสี่ มอร์แมนก็มาถึงและออกไปพร้อมกับซาร่า และเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัด ตามที่มิเชลเล่า ซาร่าไม่รู้จักกับมอร์แมนมาก่อน แต่พยานบางคนบอกว่าเห็นเธอออกไปกับชายคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ตรงกับรูปลักษณ์ของมอร์แมน ทำให้เกิดความสับสนว่าคนที่พยานเห็นนั้นคือใครกันแน่บางคนยังเชื่อว่ารถที่ซาร่าขึ้นนั้นเป็นอูเบอร์ แต่ความจริงในคืนนั้น ซาร่าเธอไม่ได้เรียกรถเลย ตำรวจสันนิษฐานว่าเธออาจจะขึ้นรถคนอื่น หรืออาจจะเป็นการโบกรถของคนที่เธอไม่รู้จัก แต่ว่าหลักฐานนั้นก็ยังคงไม่ชัดเจน ซาร่าไม่เคยกลับบ้านอีก และถูกแจ้งหายในวันที่ ห้า มีนาคม หลังมิเชลพยายามโทรหาเธอหลายครั้ง แต่สายนั้นก็ถูกโอนเข้ากล่องรับฝากข้อความเสียงอยู่ตลอดซึ่งไม่ใช่พฤติกรรมปกติของเธอเลย ของใช้ส่วนตัวหลายอย่างยังคงอยู่ที่บ้าน ทั้งรองเท้า บุหรี่ และไฟแช็ก แต่ของที่หายไปมีแปรงสีฟัน เครื่องสำอาง ตุ๊กตาหมีที่เธอได้มาตั้งแต่โคร่าเกิด เอกสารการเปลี่ยนชื่อของลูกสาว และแฟ้มบันทึกประวัติอาชญากรรมของโจเซฟแมตตันพ่อของลูก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆบนบัญชีธนาคาร โซเชียลหรือว่าโทรศัพท์ของเธออีกเลย แรกๆมอร์แมนปฏิเสธว่าเขาไม่เคยเจอซาร่า และอ้างว่าในคืนนั้นเขาอยู่ที่ต่างเมือง แต่พอลองตรวจสอบตำรวจกลับค้นเจอหลักฐานจากกล้องและข้อมูลมือถือว่าจริงๆแล้วเขาอยู่กับซาร่าในร้านสะดวกซื้อช่วงเช้ามืดของวันที่สามมีนาคมตอนเจ้าหน้าที่ขอมือถือมอร์แมนก็โกหกว่าเขาทิ้งโทรศัพท์เครื่องนั้นไปแล้วแต่สุดท้ายพยานก็ยังยืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเขายังมีอยู่ ตำรวจเลยตรวจค้นและยึดเครื่องดังกล่าวได้ มอร์แมนถูกจับในเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสาม ในข้อหาให้การเท็จแต่เขาก็ได้ประกันตัวออกมา แม้จะมีหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลมือถือหรือว่าคำให้การจากพยานแต่มอร์แมนก็ยังไม่ยอมให้ความร่วมมือ และจนถึงทุกวันนี้ เขาก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีการหายตัวไปของซาร่า เอเวอร์ซอล และเรื่องราวนั้นก็กลับเลวร้ายขึ้นไปอีก เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เจมส์โรบินสันเขาเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาเคยอัดวิดีโอสารภาพว่าเขากับมอร์แมนช่วยกันหิ้วซาร่าที่กำลังหมดสติขึ้นรถที่เขาขับมาซึ่งต่อมาจากการตรวจสอบก็พบว่ารถคันดังกล่าวนั้นเป็นของแฟนมอร์แมน มิเชลพี่สาวของซาร่าไม่เคยหยุดหาความยุติธรรมเธอสร้างแคมเปญ GoFundMe เพื่อระดมทุนในการค้นหาและสำหรับการเลี้ยงดูโคราเธอยังทำคำร้องออนไลน์เพื่อไม่ให้คดีของซาร่านั้นถูกลืมเธอจัดการประท้วงและกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้กับผู้คนเพื่อที่ว่าจะไม่ให้พวกเขานั้นลืมน้องสาวของเธอ ในเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสาม มีการใช้สุนัขดมกลิ่นค้นหาและพบจุดที่น่าสงสัยแต่ก็ยังไม่มีการเจอร่างของมนุษย์อีกทั้งมิเชลยังไปพบกับห้องพักในโรงแรมหนึ่งที่โจเซฟแมตตันเคยอาศัยซึ่งเธอบอกว่าสภาพห้องนั้นมันเหมือนห้องที่เคยเกิดอาชญากรรมแต่ตำรวจกลับไม่เคยเก็บหลักฐานจากห้องพักโรงแรมนั้นอย่างจริงจังคดีนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักเพราะว่านายอำเภอมาริออนนั้นทำงานล่าช้าและไม่โปร่งใสเกือบสองปีเต็ม ใบประกาศตามหาซาร่าก็ไม่เคยอัปเดต จนมิเชลต้องตามทวงถามซ้ำๆกว่าตำรวจจะยอมแก้ไขในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ฝั่งโทมัสอดีตสามีของซาร่าเขาก็สร้างเรื่องอื้อฉาวเช่นกัน ในเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบสี่ เขาถูกจับที่โอไฮโอหลังขับรถไปรับเด็กหญิงอายุ สิบหก ที่เขารู้จักผ่านเกมออนไลน์และพากลับไปฟลอริดาเพื่อที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับเธอ เขาถูกตั้งข้อหาหลายกระทง รวมถึงการพาเยาวชนข้ามรัฐเพื่อทำกิจกรรมทางเพศ ศาลตัดสินเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขารับสารภาพและถูกตัดสินจำคุกกว่า สิบเอ็ด ปี พร้อมถูกขึ้นทะเบียนผู้กระทำความผิดทางเพศ ส่วนโจเซฟแมตตัน พ่อของลูก ก็มีประวัติอาชญากรรม ทั้งเรื่องการทำร้ายร่างกายและขโมย นอกจากนี้เขายังเคยแฮ็กอีเมลของซาร่า เพื่อดึงข้อมูลที่อยู่ ประวัติการแชท และรูปถ่ายของเธออยู่ตลอดเวลา ทำให้ซาร่าต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ เรื่องนี้ยิ่งทำให้เขาดูน่าสงสัย โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เขานั้นบุกเข้าห้องพักและเปลี่ยนลูกกุญแจ ครอบครัวของซาร่าเชื่อว่าที่ห้องพักห้องนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป แต่ตำรวจกลับไม่เคยตรวจสอบห้องนั้นด้วยรูปแบบนิติวิทยาศาสตร์เลย แมตตันยังคงย้ายที่อยู่หลายครั้ง เพราะว่าเขาถูกไล่ออกและก็ถูกไล่ที่ แถมยังมีข้อกล่าวหาว่าทำร้ายเด็กอีกด้วย ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นการครบรอบหนึ่งปีที่ซาร่าหายตัวไป ตำรวจออกมายืนยันว่าไทโรนมอร์แมนคือคนสุดท้ายที่เห็นซาร่ายังมีชีวิต และเขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตั้งข้อหาใดๆเกี่ยวกับการหายตัวไป และเขาก็ยังไม่ยอมพูดอะไรออกมา สำนักงานในอำเภอยังบอกว่าคดีนี้ยังคงเปิดอยู่ และพวกเขาจะสืบสวนต่อ พร้อมขอให้ประชาชนนั้นสามารถแจ้งข้อมูลหรือว่าเบาะแสได้ เรื่องราวของ Sara Ebersole เป็นเรื่องราวของความรัก ความเปราะบางและคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ ครอบครัวของเธอยังคงไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไป และพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความจริงนั้นปรากฏ แต่เมื่อตัวกลางที่สำคัญอย่างมอร์แมนยังคงปิดปากเงียบ ปมต่างๆนั้นก็ยังคงพันกันยุ่ง และคดีนี้ก็ยังคงตามหลอกหลอนครอบครัวของซาร่าไปจนถึงบุคคลที่รักเธอ ในตอนที่เธอหายตัวไป ซาร่ามีอายุ ยี่สิบหก ปี และถ้าหากวันนี้เธอยังคงมีชีวิตอยู่ ซาร่าก็จะมีอายุ ยี่สิบแปด ปี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Sara Ebersole คุณผู้ชมฟังจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าใครที่น่าจะอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของเธอ ก็อย่าลืมพิมพ์พูดคุยบอกกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทั้งช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ